รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซล ออปชั่นจัดเต็ม ราคาประหยัดกว่ารถใหม่หลักล้าน สวยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปชม สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมไมบอยนะครับ วันนี้ผมมีรถจะมานำเสนอนะครับ วันนี้อยู่กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง CHEVROLET CAPTIVA นะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่บอกเลยว่าได้รับความนิยมเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ในตอนนี้นะครับ เรื่องของราคาที่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าประหยัดจากรถใหม่เนี่ยหลักล้านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ CHEVROLET CAPTIVA สองจุดศูนย์ LTZ All Wheel Drive นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนในปี สองพันสิบสอง นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมรอบคันภายนอกภายใน คันนี้เนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เลยนะครับ ซื้อเข้ามาเสร็จก็ไปเปลี่ยนอะไหล่อยู่ที่อู่ เพิ่งกลับมาจากอู่เลย คันนี้ยังไม่ได้ขัดสียังไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่มารีวิวให้ชมก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งไปขัดสี เดี๋ยวเรามาชมกันเลย อย่างแรกดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ จะเป็นสองชั้นนะนี่ อันนี้ชั้นบน อันนี้ชั้นล่าง ดีไซน์ออกแบบเป็นแบบรังผึ้งนะครับ โลโก้ Chevrolet อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงขอบเนี่ยมีการตัดเส้นด้วยโครเมียมนะครับนี่ก็ถือว่าดีไซน์เนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันจะมีโฉมใหม่ออกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนปัจจุบันเลย ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อย่างที่บอกจดทะเบียนในปี สองพันสิบสอง และตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สวยงาม รถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูออปชันที่คันนี้ให้มา เพราะว่าคันนี้ออปชันเนี่ยตัวท็อปสุดเครื่องดีเซล บอกเลยว่าออปชันให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าที่ให้มานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ multi-reflector เลยนะครับ ก็มีไฟเลี้ยว ไฟหน้า แล้วก็ไฟหรี่นะครับ อยู่ในดวงเดียวกันเลย เป็นหลอดใหญ่เลยนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีดีไซน์ตัดตัดเส้นด้วยโครเมียมนะครับ ตกแต่งให้สวยมากขึ้น เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ มาดูหน้ายางกันนะครับ หน้ายางคันนี้นะครับอยู่ที่ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ เป็นแม็กอลลอยขอบ สิบเก้า นิ้วจากโรงงานเชฟโรเลตเลย ก็เดิมตรงรุ่นนะครับ แม็กเดิมๆตรงรุ่นเลยนะครับเชฟโรเลตแล้วก็ มาดูปียางกันนะครับ ปียางคันนี้จะเป็นปี สัปดาห์ที่ สี่สิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่ ปีก็ยังใช้งานได้อีกประมาณปีนึงนะครับ ประมาณปี สอง ปียังได้อยู่ อ่ามาดูที่ด้านข้างนะครับ ก็ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ สีขาว แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้าง กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นรถครอบครัวนะครับ คันนี้ เอาไว้ใช้งานในครอบครัว รับลูกรับอะไรนะครับ ก็ตรงนี้มีบันไดข้างให้นะครับ บันไดข้าง เวลาเด็กๆจะขึ้นรถนะครับ ก็เหยียบขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สบายใจนะครับ เด็กๆเหยียบขึ้นได้ ด้านบนมีแหลกหลังคาให้นะครับ รถครอบครัวบางทีจะขนของนะครับ ก็ใส่ที่เก็บของที่ขนของหรือสายแคมปิ้งนะครับ ก็ติดเต็นท์ได้นะครับ ตัวที่เปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมสวยงาม เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับไฟท้าย ก็ดีไซน์เป็นแบบนี้ก็สวยเลยนะครับ อืม มาดูกันนะครับ แอล ที แซด Chevrolet Captiva LTZ นะครับ LTZ คือรุ่นท็อปสุดเลยนะ แล้วก็ All Wheel Drive ตรงนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ คันนี้ จริงๆ ถ้าเอาไปขัดเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะ ขัดสี แต่คันนี้เพิ่งกลับมาเลย ก็เลยรีวิวให้ชมกันก่อน มาดูภายในด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนี่ย ตรงนี้จะมีที่นั่งแถวสามนะ ด้านหลังตรงนี้มีที่นั่งแถวสาม แต่เดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดูก่อนอย่างแรกนะ ตรงนี้นะครับสามารถ เบาะแถวสองเนี่ยสามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับนี่ ฮึบอ่าเดี๋ยวเอาเบาะด้านหน้าขยับขึ้นมานิดนึง โอเค นี่นะครับ เบาะแถวสองสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วหลังจากที่พับแล้วนะครับปึ๊บ เรียบยาวเลยนะนี่ตั้งแต่แถวสองไปแถวสามจนด้านหลังนี่เรียบยาวเลย ก็คือเวลาวางของนี่วางของชิ้นใหญ่ได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็ ต่อให้ไปเดินทางไกลๆนะ สามารถหาหมอนหาผ้าห่มเนี่ยมานอนได้เลยนะ หาฟูกมาปู อืมอันนี้ก็ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแถวสามกันบ้าง แถวสามนี่จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบนะครับเนี่ย ฮึบนี่ อันนี้ก็จะเป็นเบาะแถวสามมาดูกัน ถามว่ากว้างไหมก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ก็เป็นรถครอบครัวเนาะให้เด็กๆ หรือคนตัวเล็กๆนั่งด้านหลังเนี่ยนั่งได้นะ อืมแล้วส่วนที่สำคัญก็คือเนี่ยตรงนี้ครับมีแอร์หลังด้วยมีแอร์แถวสามปกติรถที่มีแถวสามเนี่ยจะไม่ค่อยมีแอร์ ช่องที่แถวสามนะแต่ Chevrolet Captiva คันนี้มีมาให้ ตรงนี้ก็ดีนะครับ เด็กๆด้านหลังคนนั่งด้านหลังจะได้ไม่ร้อน อืม อ่าโอเค ฮึบ เดี๋ยวเรามาดูแถวสองกันบ้าง ความกว้างภายในนะครับ อ่า ผมนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ เดี๋ยวผมจะลองนั่งในแถวสองของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งดู อืม Headroom นี่ไม่ชนนะครับ Headroom เนี่ยเหลือเยอะเลยนี่ เหลือกว้างเลย เพราะฉะนั้นด้านบนไม่ชนอยู่แล้ว ตรง legroom นะครับ กว้างพอสมควรนะครับ ยืดขาได้ไม่สุดแต่ก็พอยืดได้นะครับ อืม ก็ยืดได้สบาย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงกลางมีที่พักแขนให้นะครับเนี่ย มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วสองช่องนะครับ อืม ตรงนี้ก็วางแขนได้ ฮึบ แล้วก็ด้านข้างมีที่ใส่ของนะครับ ใส่แก้วไม่ได้นะครับ เป็นแบบแบนๆใส่ของใส่ เอกสารเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็หลังเบาะมีที่ใส่แฟ้มเช่นกันสองฝั่งเลยนะ มีอะไรอีกไหมด้านบนอ่ามีที่จับนะครับ มีที่ห้อยของด้วย มีที่จับมีที่ห้อยของแล้วก็ตรงนี้ มี power outlet นะครับเนี่ย ตรงนี้มี power outlet สามารถที่จะเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้าง เดี๋ยว มาดูภายในกันก่อนอ่ะอันนี้คือเบาะ ภายในนะ จะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังสีนี้เลยนะครับ ภายในก็สภาพประมาณนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด เนาะ ตอนนี้ก็สอง สองพันยี่สิบเอ็ด สิบ ปี เบาะไม่ขาดนะ เบาะไม่มีชิ้นไหนขาดเลย อ่า เรามาดูห้องคนขับกันบ้างนะทีนี้ ห้องคนขับนะครับ ในส่วนของที่นั่งคนขับตรงนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ อืม แปดทิศทางนะครับ แปดทิศทางเลยทีเดียว อ่ามาดูสภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะก็ไม่ขาดนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขาด เบาะไม่ขาดตัวนี้ โอเค ฮึบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในห้องคนขับนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะ อ่า คันนี้นะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้า กิโลนะครับ อ่า ก็รถ สิบ ปีนะครับ รถ สิบ ปี เฉลี่ยก็ตกประมาณ หมื่นแปดพัน นะ ประมาณปีละ หมื่นแปดพัน รถครอบครัวก็ถือว่าใช้งานประมาณนี้นะครับ มาดู ภายในบ้าง พวงมาลัย พวงมาลัยหุ้มหนังนะ พวงมาลัยหุ้มหนัง มัลติฟังก์ชันด้วย นะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชัน และปุ่มบอกเลยว่าเยอะมากนะ ตรงนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น นี่ เกี่ยวกับตัวนี้ โหมดนะครับ นี่ เป็นเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับ cruise control cruise control นะครับ เนี่ย เกี่ยวกับควบคุมความเร็ว แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้ผมชอบมากๆ ปกติรถคันอื่นไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ในออปชันตัวนี้ก็คือเพิ่มแอร์ลดแอร์ที่พวงมาลัย อ่า นี่ มาดูนะครับตรงนี้ เวลาเพิ่มแอร์ลดแอร์เนี่ย อันนี้เพิ่มเพิ่มจากเพิ่มจากพวงมาลัยนะ เพิ่มแอร์ลดแอร์ เปลี่ยนช่องแอร์เนี่ยนะ เปลี่ยนช่องแอร์ ปึ๊บ อ่า อันนี้ปรับแอร์ได้ตรงนี้พวงมาลัยเลย ไม่ต้องยื่นมือไปปรับ ก็ดีนะครับ ออปชันตรงนี้ที่ให้มา มาดูภายในกันบ้างนะครับ ตรงหน้าจอกลางมีอะไรบ้างนะครับ มี Navigator นะครับ Navigator ที่ให้มา แล้วก็ เอ็ม พี สาม Movie ดูหนังได้นะครับ ใส่แผ่นนะครับ ดูหนังได้ แล้วก็ เอ่อ เกี่ยวกับ Setting นะครับ ระบบ Trip A Trip B นะฮะนี่ มี เฉลี่ย เรียกว่าเฉลี่ยการใช้งานของรถนะครับ ความเร็วประมาณกี่กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาการขับ อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้นะครับ มีให้ก็ดีนะครับ ตรงนี้วัดอุณหภูมิในรถนอกรถนะครับนี่ อันนี้ก็ดี Navigator นี่อันนี้ดีนะผมชอบ โอเค มาดูด้านล่างกันบ้าง ปรับปรับเสียงนะครับ เกี่ยวกับวิทยุอ่าก็สามารถที่จะเลือกโหมดได้ อันนี้เนี่ย เลือกโหมดปรับเสียง มีบลูทูธด้วยนะนี่ อันนี้เป็นบลูทูธนะครับ โหมดบลูทูธ แล้วก็ระบบแอร์เนี่ย ระบบแอร์ ปรับปรับมือนะครับ ก็หมุนตรงนี้ ขึ้นในตรงดิจิตอลด้านบน ก็สามารถปรับได้ทั้งตรงนี้เลย แล้วก็ตรง พวงมาลัยด้วยนะ โอเค ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนี่ มีเบรกมือไฟฟ้านะ ตัวนี้ให้เบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อย รถ สิบ ปีที่แล้วมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วถือว่าออปชันเนี่ยดีเลยนะ แล้วก็มีโหมด Eco ตรงนี้ ตรงนี้ power outlet นะครับ power outlet ชาร์จแบต ชาร์จแบตโทรศัพท์ รถสิบปีนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานอยู่นะ นี่ก็มีถลอกหน่อยตามพวงมาลัย ตรงนี้เปิดได้ด้วย เนี่ย ที่วางแก้ว ที่วางแก้วตรงนี้นะครับ นี่ สองช่อง แล้วก็ตรงนี้นอกจากวางแก้วแล้วสามารถเปิดได้ ข้างในสามารถเก็บของได้เยอะลึกเลยนะ ก็ลึกเลย วางขวดวางอะไรได้เลย แล้วก็มี ยู เอส บี เสียบเชื่อมต่อโทรศัพท์ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะ ภายในเบื้องต้นเนี่ยดูไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ด้านบนเนี่ย อ่า อันนี้ มีไฟด้วยนะ ตรงนี้มีตัดแสงด้วย มีตัวตัดแสงด้วย นี่ปึ๊บ ตัดแสงอัตโนมัติ โอเค ที่ใส่แว่น เปิดไฟ ปิดไฟ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ อ่า ตัวฝากระโปรงเนี่ยจะมีโช้คมาให้นะครับ จากโรงงานเลย อันนี้ก็ไม่หนักนะ เวลาที่เราเปิดเนี่ย ผู้หญิงขับรถอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องยกฝากระโปรงหนัก อันนี้มีโช้คมาให้แล้ว สบาย เครื่องยนต์เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นท็อปสุดดีเซลเลย เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มค่านะ เพราะว่าได้เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลด้วยก็ประหยัดน้ำมันนะครับ อ่า มาดูความเดิมกันบ้างนะครับ เนี่ยตรงนี้น็อตนะครับ ไม่เคยขยับ น็อตไม่เคยขยับ เนี่ย ตะเข็บต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบ เนี่ยตะเข็บต่างๆ คันหน้า เดิมๆ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะครับ รถ สิบเอ็ด ปี สวยเดิมนะครับ บอกเลย โอเค ฮึบ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันบ้าง ราคาที่ผมบอกว่าประหยัดกว่ารถใหม่ล้านกว่าเนี่ย มันประหยัดยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้นะ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ LTZ เกียร์ออโต้ All Wheel Drive เนี่ย ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ราคาณเปิดตัวตอนนั้นนะครับ ตัวท็อปสุดตัวนี้นะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ราคาพิเศษบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ วันนี้นะครับ ประหยัดจากรถใหม่ไป หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับตอนเปิดตัวนะ ประหยัดไป หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท รถ สิบ ปีราคาหายไป ล้านสามแสนสี่หมื่น บาท มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคันนี้ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ราคาไม่แรงนะ ราคาถูกๆ สาม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อมาหาผมได้ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี มายบอย ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ใครอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ว่ารถสวยจริงหรือเปล่าเข้ามาดูได้ที่ บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยผมก็จะส่งไป ขัดสีเพิ่มเติมนะครับ เก็บงานรายละเอียดอีกนิดหน่อย เพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมนะครับ ใครอยาก inbox มาได้ที่ Facebook Page ของเรานะครับ รถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ